ทันเดอริน เล่มที่หนึ่ง สายลมจันทรา ตอน ยุทธการทรานมา โจเซฟถูกผลักให้เดินเข้ามา เขาไม่ได้ถูกพันธนาการใดๆพอเห็นชาราและเทพอารักษ์ทั้งสี่ โจเซฟก็ถึงกับผงะซานค่อยเอามือดันไหล่เขาเบาๆ โจเซฟยกมือขยับแว่นเขาปลายตามาดูอย่างไม่ค่อยพอใจ ยินดีต้อนรับท่านศาสตราจารย์ชาราทักทายขึ้นก่อนพร้อมรอยยิ้มเป็นมิตร โจเซฟยังหน้าเคร่งเครียดเขาไม่เพียงไม่แสดงความเคารพ แต่สีหน้ากลับมีแววต่อต้านอยู่หลายส่วน การช่วยผมมาคงไม่ใช่การกระทำที่เปล่าประโยชน์เป็นแน่ พวกท่านต้องการอะไรโจเซฟเอ่ยถามไป เราต้องการให้นายช่วยตามล่าพวกแพนทอนที่ทำกับนายเช่นนี้ ซานกลับเป็นคนเอ่ยตอบโจเซฟค่อยหันไปทางเขา นายก็เป็นพวกแพนทอนโจเซฟเริ่มไม่เข้าใจ ถูกต้องซานยอมรับโจเซฟงุนงงหนักเขาหันไปเอ่ยถาม นี่มันเรื่องบ้าอะไรกันพวกแพนทอนทรยศกันเองหรือ พวกเราไม่ใช่แพนทอนและมิใช่มนุษย์ เรียวจินเอ่ยออกมาน้ำเสียงสดใสน่าฟังโจเซฟขยับแว่นปลายตาไปมอง ผมรู้แต่โปรแกรมของผมจำแนกคุณไม่ได้ คุณเป็นเผ่าพันธุ์ใดกันแน่โจเซฟเปรยตอบไป เป็นระบบตรวจจำแนกที่ยอดเยี่ยม โปรแกรมสมองกลในแว่นของคุณทำงานได้ดีจริงๆมันจะเป็นประโยชน์ต่อพวกเราอย่างมากในอนาคต ชารากล่าวชมเชยแต่โจเซฟพลันส่ายหน้าเขาถอดแว่นออก โปรแกรมนี้ยังต้องปรับปรุงอีกมาก ปัจจุบันมันจำแนกได้เพียงคนที่มี ดี เอ็น เอ ของแพนทอน แต่ตอนนี้พวกนั้นสามารถเปลี่ยนพันธุกรรมของมนุษย์คนไหนก็ได้ ผมจะต้องก้าวให้ทันและล้ำหน้าพวกมันไปให้ได้ โจเซฟกล่าวเสียงแผ่วเบาลงเขาสวมแว่นเข้าที่ ตกลงผมจะช่วยพวกท่านไม่ว่าผลลัพธ์สุดท้ายจะเป็นเช่นไรก็ตาม ขอเพียงได้ล้างอายที่มันทำกับผมไว้โจเซฟกล่าว ในตาเริ่มปรากฏแววเคียดแค้นเขายกมือข้างขวาขึ้นมาดู มีแผนภาพแสงแผ่นหนึ่งปรากฏขึ้น และเพื่อเป็นการตอบแทนที่ช่วยผมมา ผมมีรายชื่อของพวกแพนทอนที่นิคมในดาวอังคารจำนวนหนึ่ง จากการศึกษา ดี เอ็น เอ ตัวอย่างประชากร ที่เสี่ยงต่อการกลายพันธุ์ในมหานครทานมา โจเซฟค่อยเงยหน้ามากล่าวซานหรี่ตาลงมองเขาขณะที่ชาราคล้ายพึงพอใจ เยี่ยมเลยลงมือได้ทันทีดาวอังคารเป็นสถานที่ที่เหมาะมาก สำหรับการสอนบทเรียนเบื้องต้นให้แก่พวกแพนทอน ชารากล่าวขณะปลายตาไปทางชาวายและเคมอน ทั้งสองพากันสลายร่างจากไป ที่จอแสงขนาดใหญ่กลางห้องยังแสดงภาพของไทเคนกับโทนี่ปรากฏอยู่ ทากับซูอยู่ที่แผงควบคุมทั้งหมดคล้ายกำลังประชุมหารือกันในเรื่องสำคัญ เพราะดูสีหน้าทั้งหมดล้วนเต็มไปด้วยความเคร่งเครียด แผนนี้แม้จะทำให้พวกแพนทอนสายพันธุ์ผสมเข้าใจถึงภัยพิบัติที่กล้ำกราย และช่วยกระตุ้นให้พวกเขาเข้าร่วมกับเราเร็วขึ้น แต่ฉันกับฟานก็ยังอดกังวลเกี่ยวกับการสูญเสียไม่ได้ ท่านซานก็ส่งข่าวมาให้เตรียมพร้อมตอนนี้พวกนั้นเคลื่อนไหวแล้ว การเดียนสองในสี่ของพวกมันได้เดินทางไปยังทรานมาแล้วด้วย ทาเปรยขึ้นด้วยความกังวลโทนี่ฟังแล้วต้องทอดถอนใจออกมาครั้งหนึ่ง ผมไม่แปลกใจที่คุณทั้งสองจะเป็นกังวล ในฐานะผู้นำของพวกเขาแต่การรบย่อมต้องสูญเสียเป็นธรรมดา หากเราไม่เดินแผนเช่นนี้เพื่อรวมพวกเขาเข้าด้วยกัน ไม่ช้าพวกโมวีเนียนก็จะตามหาพวกเขาจนพบและลงมือกำจัดไปทีละคน ซึ่งถ้าเป็นเช่นนั้นจริงมันจะยิ่งสูญเสียมากกว่านี้จนเกินจะแก้ไขโทนี่ชี้ถึงเหตุผลและข้อเท็จจริง ผมก็ไม่ขอปฏิเสธความรับผิดชอบในชีวิตที่สูญเสียไปในฐานะผู้ริเริ่ม แต่นอกจากจะช่วยกระตุ้นให้พวกเขามากับเราแล้ว ผมยังต้องการช่วยเสริมความเชื่อมั่นและความไว้วางใจในตัวท่านซานแก่พวกนั้นด้วย เราต้องลวงให้โจเซฟเชื่อว่าข้อมูลที่เขาศึกษาค้นคว้ามานั้นเป็นของจริง จากนั้นเขาจะเดินตามแผนขั้นต่อไปของเราเอง ไทเคนยืนกรานกลับมา เอาเถิดตอนนี้พวกของทานีกับเชนก็ไปถึงทรานมาแล้ว เชื่อว่าพวกเขาจะช่วยคุ้มครองการขนย้ายได้สำเร็จ และเพื่อเป็นการป้องกันอีกขั้นหนึ่งฉันจึงให้ขนส่งพวกเขามาที่โลกก่อน ยังไม่ออนไลน์ถึงนีโอเซียโดยตรงเราจะใช้สถานีสื่อสารทางไกลแห่งหนึ่ง เพื่ออำพรางคลื่นการขนส่ง ซูช่วยตัดบท เธอดึงแผนของการขนย้ายพวกแพนทอนจากดาวอังคารมาโลกขึ้นแสดงที่จอภาพ ส่วนเกรนกับพวกได้เดินทางไปที่อารามโชจินแล้ว พวกเขาจะช่วยก่อกวนทำให้พวกกาเดียนพวักพะวงอีกทาง สำหรับตัวฉันจะไปควบคุมการขนส่งด้วยตัวเองในทุกขั้นตอน ซูบรรยายแผนต่อไทเคนพยักหน้ารับทราบขณะที่โทนี่พลันหัวเราะหน้าเป็นด้วยความพอใจ ส่วนผมก็สบายไปตอนนี้ท่านนายพลโฮเกนหันมาร่วมมือกับผมดีมาก นับตั้งแต่วันที่ผมพาแกโดดออกจากยานลงมาแสดงว่าผมมีแววเป็นนักแสดงพอตัวทีเดียว โทนี่เริ่มไร้สาระซูจึงหันไปจ้องเขาโทนี่ค่อยรู้สึกตัวเขากระแอมไอครั้งหนึ่ง เออจริงๆแล้วผมยังมีงานอีกเยอะเหมือนกัน แล้วยังไงจะประสานงานหาข่าวมาให้อีกละกันไปละโทนี่เลยรีบขอตัวก่อนตัดการติดต่อไป ผมเองก็ต้องขอตัวเช่นกันยังมีประชุมวุฒิในตอนบ่ายด้วย เออได้ข่าวว่าเครื่องเพอร์คอมรุ่นใหม่ของเทเลคอสขายดีมาก ผมเห็นคนใช้กันทั่วไปหมดน่าปลาบปลื้มจริงๆไทเคนคล้ายจะนึกขึ้นได้ แววตาเขาฉายแววยินดีจนออกนอกหน้าพอรู้สึกตัวก็รีบกลบเกลื่อน คือผมหมายถึงว่าคราวนี้พวกเราคงได้รวยกันฉ่ำคือมีทุนรอนไว้เสริมสร้างสถาบันของเราให้แข็งแกร่งยิ่งขึ้น มันน่ายินดีจริงๆนะครับเออผมไปก่อนละไว้พบกันใหม่ ไทเคนเริ่มอึดอัดที่พล่ามอยู่คนเดียวจึงรีบตัดบทจากไปทากับซูค่อยหันมองหน้ากัน พวกผู้ชายนี่จริงๆเลยในหัวถ้าไม่ใช่ผู้หญิงก็มีแต่เรื่องเงินเงินทองทองกับอำนาจ ซูเริ่มบ่นพึมพำทาก็พยักหน้าเห็นด้วย ว่าแต่ตอนนี้ไม่รู้ว่าตัวเลขยอดขายไปถึงไหนกันแล้วนะ พูดมาค่อยนึกขึ้นได้ฉันไม่ได้ตามดูมาตั้งแต่เมื่อคืนแล้ว ทาเอ่ยขึ้นซูหันไปมองงงๆก่อนจะปลายตามาดูนิ้วของทาที่รัวไปบนแผงควบคุม ที่จอภาพเล็กเบื้องหน้าค่อยปรากฏตัวเลขยอดขายเครื่องเพอร์คอมรุ่นใหม่ขึ้นสู่ตาวาวก่อนเพื่อน ว้าวตัวเลขทะลุเป้าเลยอะท่านหญิง ซูอดยินดีจนออกนอกหน้าไม่ได้ทาเองก็เช่นกัน แต่พอรู้สึกตัวทั้งสองก็รีบสงบเสงี่ยมลงค่อยขยับจอภาพดูรายละเอียดของแต่ละยอดด้วยความตื่นเต้นยินดี เฟยกำลังง่วนอยู่กับกลไกของเหรียญดาวสายฟ้าเธอคล้ายวุ่นกับมันมาพักใหญ่แล้ว เบื้องหน้าเธอเป็นลายแสงสามมิติที่แยกเป็นชั้นๆแสดงรายละเอียดจากกลภายในตัวเหรียญ มันยังถูกวางนิ่งอยู่บนแผ่นเรืองแสงที่มีลวดลายประหลาด ไม่เห็นมีอะไรเสียสักหน่อยแล้วทำไมเจ้าไม่ทำงานต่อนะ เฟยเริ่มขบคิดไม่เข้าใจเธอตรวจสอบมาหลายรอบแล้ว จนรู้สึกล้าจึงเอนหลังไปพิงพนักเก้าอี้แววตาจ้องนิ่งอยู่ที่ลายแสงเหล่านั้นครู่หนึ่งจึงลุกขึ้น โอ้ยไม่ไหวแล้วปวดตาชะมัดขอนอนพักก่อนดีกว่า เฟยเดินใช้นิ้วบีบนวดท้ายทอยตัวเองไปทรุดนั่งลงบนเตียงใหญ่ภายในห้อง เธอหันมองออกไปที่เครื่องบอกเวลาการทดสอบ ที่ยังลอยนิ่งอยู่เหนือสนามกว้างที่ภายนอกแล้วต้องทอดถอนใจออกมา อีกนานเลยนี่ไม่รู้ทดสอบกันไปถึงไหนแล้วเฮ้อไม่ไหวแล้วง่วงนอนชะมัด เฟยว่าแล้วป้องปากหาวก่อนจะเอนตัวลงนอนแต่พอหัวถึงหมอนสัญญาณบางอย่างก็ดังขึ้น พวกโมวีเริ่มจู่โจมอีกครั้งมีเสียงร้องบอกเฟยรีบลุกพรวดพราดขึ้น เธอรีบโบกมือคราหนึ่งห้องทั้งห้องพลันกลับกลาย เป็นศูนย์บัญชาการขนาดใหญ่ที่มีแผงควบคุมปรากฏอยู่เต็มไปหมด เพียงแต่มันมีลวดลายประหลาดคล้ายพลังงานมากกว่าสสาร เฟยรีบเดินไปที่แผงควบคุมหนึ่งเธอร่ายนิ้วไปอย่างรวดเร็ว ที่กลางห้องพลันปรากฏดวงแสงเหตุการณ์ขนาดใหญ่ มองเห็นภาพของดาวหางโมวี มันเดินทางมาถึงบริเวณขอบนอกของระบบสุริยะ และกำลังยิงลำพลังบางอย่างตรงมาที่ดาวอังคาร ลำพลังงานวิญญาณประมวลผลเหตุการณ์ที่เกี่ยวเนื่องทั้งหมดเร็วแพนโท เฟร้องขึ้นเมื่อรับทราบเธอรีบโบกมือไปในอากาศกลายเป็นจอภาพแสงขนาดใหญ่ พร้อมลวดลายและสัญลักษณ์มากมายเฟเลื่อนนิ้วไปบนนั้นภาพในดวงแสงเริ่มแปรเปลี่ยน มันเปลี่ยนเป็นภาพของระบบสุริยะสมัยเมื่อยังเยาว์วัย ดวงอาทิตย์ยังคงเจิดจ้าดาวโลกเพิ่งเกิดใหม่ยังไม่มีแม้ชีวิตแรกเริ่ม ขณะที่ดาวอังคารเข้าสู่ภาวะเหมาะสมมานานแล้วมันบังเกิดชีวิตขึ้นเป็นจำนวนมาก พร้อมอารยธรรมที่ก้าวหน้าทว่าสงครามกลับยังมิอาจเลี่ยง ในดวงแสงเริ่มแสดงภาพของการสู้รบภายในดวงดาว ระหว่างเผ่าพันธุ์ต่างๆเป็นสงครามที่หฤโหดไม่น้อย มีการทำลายสภาพแวดล้อมและบรรยากาศด้วยอาวุธรังสีที่ร้ายแรง แต่ในขณะที่อารยธรรมกำลังอ่อนแรงลงโมวีก็เดินทางมาถึง เฟเบิกตาโพลงเธอจดจำเปลวแสงที่แสนงดงามนั้นได้ที่แท้โมวีเคยมาเยือนระบบสุริยะแห่งนี้นานมาแล้ว เฟพึมพำขึ้นอย่างลืมตัวสายตายังจ้องนิ่งในดวงแสงเบื้องหน้า โมวีเริ่มกลืนกินหลอมรวมพลังชีวิตและจิตวิญญาณในดาวอังคารจนหมดสิ้น ก่อนจะเดินทางต่อไปคงหลงเหลือไว้เพียงดาวร้างที่ว่างเปล่าเป็นเวลาหลายล้านปี แล้วมันก็หวนกลับมา เฟเปรยขึ้นเบาๆสีหน้าแววตาเริ่มเคร่งเครียด เธอรีบรัวนิ้วอย่างรวดเร็วเพื่อสั่งประมวลผลข้อมูลภาพดวงแสงกลับเป็นดาวอังคารในปัจจุบัน และที่หุบเขาร้างอันมืดมิดบางสิ่งบางอย่างกำลังตอบสนองต่อลำพลังวิญญาณเหล่านั้น พวกมันค่อยผุดขึ้นมาจากชั้นดินและหนองน้ำเป็นซากร่างที่เคยว่างเปล่าและไร้ชีวิต เฟพลันเข้าใจเธอเลื่อนมือไปที่แผงควบคุมหนึ่งแล้วต้องค้างไว้ ไม่ได้หากติดต่อท่านปรมาจารย์ทั้งหกอาจทำลายการทดสอบที่สำคัญนี้ เฟครุ่นคิดแล้วเธอก็พลันตัดสินใจ เรื่องเล็กน้อยแค่นี้เจ้ากับข้าก็เพียงพอแล้วแพนโท เฟกล่าวขณะเคลื่อนไหวมืออย่างรวดเร็ว ขบวนยานขนส่งงวดแรกมาถึงแล้วมีชาวแพนทอนสายพันธุ์ผสมจำนวนหนึ่ง ก้าวเดินออกมาจากยานพวกนั้นล้วนมีแววหวาดวิตก เชนรีบเดินออกไปต้อนรับเขาปลายตาดูพวกทหารที่ซุ่มอยู่โดยรอบ พาพวกเขาเข้าไปข้างในแล้วเตรียมการขนส่งรอบแรก เชนกล่าวทหารของเขาก็ให้สัญญาณ พวกที่เพิ่งมาก็รีบพากันเดินตามทหารที่นำทางเข้าไปในตัวอาคาร ซูรอรับอยู่แล้วเธอหันมามอง คล้ายกำลังนับจำนวนและเปรียบเทียบกับรายชื่อในแฟ้มคอมพิวเตอร์เบื้องหน้า รายชื่อและโครงสร้างพันธุกรรมถูกต้องพาพวกเขาไปยืนที่ลานขนส่งเลย ซูสรุปพวกทหารก็นำคนเหล่านั้นไปการขนส่งรอบแรกกำลังจะเริ่มขึ้น ก็พอดีมีเสียงระเบิดพร้อมแรงสั่นสะเทือนรุนแรงดังมา ซูและทุกคนล้วนมีอาการตกใจภาพของเชนพลันปรากฏขึ้น มีพวกอสุรกายประหลาดโจมตียานขนส่งที่ใกล้ลงจอด ผมกำลังพาคนไปช่วยคุณรีบเปิดระบบป้องกันฐานเต็มอัตรา เชนรายงานสถานการณ์มาซูก็รีบทำตาม เธอเงยหน้าขึ้นไปมองพวกผู้คนที่กำลังรอการขนย้าย ทั้งหมดล้วนมีสีหน้าแววตาที่หวาดกลัวอย่างเห็นได้ชัด ไม่ต้องกลัวพวกคุณจะปลอดภัยเริ่มการขนส่งได้ ซูร้องบอกแล้วเปิดวงจรประตูมิติการขนส่งเริ่มขึ้น กลุ่มคนเหล่านั้นได้เดินทางกลับสู่โลกโดยปลอดภัย มีแรงระเบิดสะเทือนเข้ามาอีกซูเซไปเธอรีบมองที่จอภาพใหญ่ ปรากฏพวกอสุรกายประหลาดกลุ่มหนึ่งกำลังพยายามทะลวงแนวป้องกันของตัวฐานเข้ามา ซูเลื่อนมือไปเพิ่มความเข้มของสนามพลัง เจ้าสุรกายพวกนั้นหลายตนก็มีอันต้องสลายเป็นละอองแสงทันทีที่สัมผัสโดน หวังว่าจะต้านมันไว้ได้ ซูพึมพำขึ้น แล้วสั่งปล่อยหุ่นโดรนสังหารจำนวนหนึ่งออกไปจัดการ เลยมีการยิงกันชุลมุนขึ้นพวกอสุรกายแม้ถูกยิงล้มลง แต่ยังคงตะกายลุกขึ้นมาตรงเข้าทำลายหุ่นโดรนเสียหายไปไม่น้อย เชนกับพวกก็ช่วยป้องกันผู้โดยสารที่รอดชีวิตออกมาได้จำนวนหนึ่ง เขากราดยิงคุ้มกันเปิดทางให้พวกทหารพาคนเหล่านั้นกลับไปที่ฐาน แต่พอมาถึงก็ต้องพบกับแนวรบอีกด้าน ใช้หุ่นขนส่งเร็วส่งพวกเขาเข้าไปในฐานก่อน เชนหันไปสั่งลูกน้องของตน พวกนั้นรีบนำหุ่นขนส่งออกมาและเปิดการทำงาน พวกมันทั้งสี่รีบเคลื่อนตัวไปประกอบกันเป็นประตูวงกลมขนาดใหญ่ มีสนามพลังสว่างวาบและแผ่วพลิ้วอยู่ด้านในวงกลมนั้น พวกทหารก็รีบต้อนให้คนเหล่านั้นวิ่งเข้าไปพวกนั้นค่อยหายไปทีละคน แต่แล้วหุ่นขนส่งเหล่านั้นก็พลันลุกท่วมด้วยเปลวไฟ แล้วระเบิดกระจายพร้อมกับชีวิตของพวกทหารและพวกผู้ลี้ภัยที่เหลือ เชนเงยหน้าขึ้นมองทันที เคมอน เชนเรียกขึ้นด้วยแววตาแตกตื่นเคมอนค่อยหันมา ชมรมถักสานลงมือได้ด้วยอำนาจเวทแห่งสายใยอันซับซ้อน เสียงธานีตะโกนมาร่างของเธอกับพวกยังไม่ทันปรากฏขึ้น ก็ปรากฏสายใยหลากสีสันพากันรายล้อมพัวพันรอบตัวกาเดียนร่างสีน้ำเงินครามจนมิด ตามด้วยร่างของสมาชิกชมรมถักสานจำนวนหนึ่งที่กลางอากาศ พวกนั้นกำลังเคลื่อนนิ้วในลีลาแปลกประหลาด คล้ายกำลังพยายามควบคุมสายใยเหล่านั้นเอาไว้ธานีปรากฏมาใกล้ๆเชน เป็นไงฝีมือชมรมพวกฉันทางนี้หมดหน้าที่นายแล้วไปทางอื่นก่อน ธานีหันมาไล่เชนพยักหน้ารับ ตกลงฉันกับพวกจะไปช่วยพวกผู้ลี้ภัยที่เหลือในยานต่อ เชนว่าแล้วก็พาพวกของตนไปธานีหันมองไปทางการปะทะของหุ่นโดรน กับพวกอสุรกายชาวดาวอังคารโบราณที่สนามกว้างรอบตัวสถานี ชมรมจัดสวนไม้ประดับออกมา สิ้นเสียงหญิงสาวก็ปรากฏชายหญิงจำนวนหนึ่งขึ้น ตกแต่งแถวนี้ให้ร่มรื่นสวยงามไปเลยลงมือ ธานีสั่งการพวกนั้นก็สลายร่างจากไป ไม่นานอาคมแห่งพฤกษาก็สำแดงเดชปรากฏเถาไม้เลื้อยมากมาย พากันผุดพรายขึ้นจากแผ่นดินเข้าพัวพันจัดการกับพวกอสุรกายเหล่านั้น พวกมันพากันดิ้นรนอย่างหนักแต่คล้ายจะไร้ประโยชน์ เถาไม้เหล่านั้นไม่เพียงเติบโตแผ่กิ่งก้านสาขาออกไป แต่ยังแทงยอดทะลุเข้าไปในซากร่างของพวกอสุรกาย จนพวกมันกรีดร้องเสียงโหยหวนก่อนจะเบ่งบานออกเป็นดอกงามอันตรการตา ธานียังไม่ทันได้ชื่นชมกับความงามทั้งหมดนั้นก็ปรากฏเปลวพลังระเบิด เธอรีบสลายร่างหนีถอยห่างออกมา ร่างเธอมาปรากฏขึ้นค่อนข้างไกลจากจุดระเบิด ตามด้วยร่างของพวกชมรมผู้ถักสารที่กระเด็นตามติดมาด้วย เคมอนกับชาวายเลื่อนลอยมาใกล้กัน โอยมันเล่นลอบกัดอาหัวหน้าเสียงสมาชิกชมรมชายคนหนึ่งหันมาบอก ธานีกระแทกไม้เท้ากับพื้นปรากฏเป็นคลื่นพลังแผ่คุกคามเข้าจู่โจมกาเดียนทั้งสอง เคมอนกับชาวายรีบสลายร่างหลบ ได้การหลับพวกมันหลงกลแล้วชมรมโมเดลจำลองลงมือ รีบใช้ด่านกลไสเวสหสัมพันธ์ธานีตะโกนบอก ร่างของเคมอนกับชาวายที่ปรากฏขึ้นพลันถูกห้อมล้อม ด้วยริ้วคลื่นพลังประหลาดอย่างรวดเร็วเกินกว่าที่ทั้งสองจะทันตั้งตัว ใช้เวทสายใยเข้าไปช่วยเสริมเร็วเข้าตรึงพวกมันไว้จนกว่าการขนย้ายจะเสร็จสิ้น ธานีหันมาสั่งการต่อพวกสมาชิกชมรมถักสารรีบรับคำแล้วทะยานร่างออกไป ทั้งสองชมรมรีบประสานกันอย่างรวดเร็วภายในด่านกลพลันปรากฏเส้นสายใยแสงจำนวนมาก ตรงเข้าพัวพันร่างกาเดียนทั้งสองอย่างหนาแน่นพวกนั้นก็ระเบิดพลังต่อต้านอย่างเต็มที่ แต่ยังมิอาจฝ่าออกมาได้ธานีค่อยระบายลมหายใจออกมา เกรนที่เหลือก็เป็นหน้าที่พวกหล่อนแล้วนะ ธานีสื่อสารทางจิตกลับไปที่โลกให้เกรนหยุดยั้งกาเดียนอีกสองคนเอาไว้ จบตอนยุทธการทรานมา